จะทำความสะอาดครับ
ไปสักไกลนะถามไปไหน จอด
เฮ้ยถ้าฝนแรงเอานี่แหละ
เบื่อ เบื่อ
เลย
ตรงนี้ครับจะคนหล่อคนหล่อมีแฟน
ในนี่ต้องทำอะไรแข่งเยอะ
แต่ไอ้
ให้เพื่อนเขาเล่นกันตามสบายเลยค่ะ
ไม่เอานะ เดี๋ยวจะเลิก
นี่คือล่าเริงเบิกบานช่วยกัน
อาจมีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจ ให้ชีวิตไทยไทยดูงดงาม
ผ่านมาทั้งวันใหม่เปลี่ยนแปลงแย่งกันไป แข่งขันเพื่อฝันไป เดินคนละทางอยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปี่ยมสีสันสดใส
ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง
เร็วๆหน่อยดิ
มืดมนไม่ลืมตา ผ่านมาก็ให้อภัยโกรธเคืองร้างเลือนไป ลืมทุกอย่าง
แต่เหมาะสมแล้วมีนะคนแบ่งมา
ต่างมีด้วยพอใจ อิ่มเอมเพราะการให้ใจนั้นกระจาย
รักและผูกพัน ดังเปี่ยมสีสันสดใส ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไปก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง อยากส่งความงดงามอยากส่งด้วยหัวใจ ไกลหรือไกล ก็เกิดในก็ตายอยู่ที่ไหนจะอย่างไร เรารักกัน
เดี๋ยวถ่ายฉากกำลัง ดำ ถ่ายความจริงเดี๋ยวลงเฟซ
ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจ
เรื่องไอ้น้ำไอ้ ในก้อนแต่ก้อนมันแจ้ง จับน้ำ
ดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่าน
ไปแล้วค่ะ นะโท เราต้องไปนี่นะ
รักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป
ไปก่อน
ในหนทางพอเพียง
ไปยืนเชียร์
ในหนทาง
ลุกแจ้ง
พอ
เก็บ
เพีย
ตามไปอะไรแจ้ง
ง
นี่หลอกน้ำบวกอ่ะ ลงไป อยากได้กระเด็นเอา
ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทาง พอเพียง
เราไม่เอาแล้ว ไม่ได้เปิดเสื้อรู้มามัน ติดแขนกูน่ะ
เอ้ยจับปลา
เฮ้ยมอสตกใจอะไรเสื้อนิว
แขนตัวกูเนี่ย
เลอะ
เฮ้ยมันฟิต
ฟิตดีนะ
เก็บเป็นชาวบ้านทั่วไป
บอกลุงว่าพรุ่งนี้มาตามปักไหมด้วย
พรุ่งนี้ถ้าร้อยก็ไปพรุ่งนี้โรงเรียนวันหยุดเว้ย
วันจันทร์แล้วกัน
ไปตามที่โรงเรียนนะบอกมาทำใหม่เดี๋ยวนี้เลย
พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนครับ
เขาบอกถึงวันจันทร์
เฮ้ยวันจันทร์แกรองเท้าเตะบอลหน่อยนุ้ย แล้วเสื้อเดี๋ยวไอ้เก่ง
ใคร
อ้าวหมดแล้ว เสื้อเราหมดเลยอ่ะ
วันจันทร์ก็ดำมาดำนาซ่อมให้เขาอะไรเงี้ย
โทษฐานทำรอยหมดเลย
วันจันทร์ผมไม่ว่างพอดีเลยครับอาจารย์ผมเตะบอลวันจันทร์
ตอนเย็นเตะบอลน่ะ
ก็เตะตอนเย็นไง
ไป
จะมาซ่อมตอนกลางวันเหรอ
ใช่ใช่
หมดยังแท้
แต่ไปหมดทั้งปีเลย
ตายต้องเข้าร้านอาชีพเลยเนี่ย
วิวสวย
เออวิวสวยแหมชอบเกิน
แต่แล้วมันหลัง
นะคะรอหนูแป๊บนึงนะคะ มาแป๊บเร็วๆ
รับดากลับบ้านทำงาน